สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้มีเทคนิคไอเดียดีๆ มานำเสนอให้ได้ดูได้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วิธีการเดินผ้าร่องยาวยังไงให้สวยนะครับ เดินผ้าด้าน2เมตร40นะครับ ขอบแผ่นมันจะมีร่อง slope อยู่นะครับ สวัสดี FC ทั่วทั้งประเทศนะครับ ทั้งทางสปป.ลาวนะครับ วันนี้มาชมเทคนิคกันนะครับ วิธีลากปูนยังไงให้ตรงนะครับ ผมจะ ลากมาแล้วก็มองไปตามแนวแผ่นนะครับ แล้วก็ค่อยเอียงข้อมือ ไปตามระยะของมันนะครับ เอียงข้อมือไปตามระยะองศานะครับ จากนั้นก็จะมาแปะผ้าเทปยิปซัมนะครับ ติด รอยต่อนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยแตกร้าวนะครับรีดให้ตรงให้เนียนนะครับ อย่าให้มีรอยย่นรอยอะไรนะครับ รีดเข้าไปให้แนบสนิทกับแผ่นเลยนะครับ เวลามาทับรอบ2ผ้าจะได้ไม่ลอยไม่ฟูขึ้นมานะครับ รีดให้ดีแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะมาทับรอบ2นะครับ ทับปูนใส่รอบ2เลยนะครับ ดึงมานะครับ วิธีการดึงมาแล้วก็ ตั้งเหล็กโป๊ขึ้นหน่อย แล้วก็เอียง slope ไปตามระยะแนวมันนะครับ วิธีการดึง ก็จะมาเก็บข้างนะครับ เก็บข้างทั้งสองฝั่ง เก็บข้างออกให้ดีนะครับ ส่วนไหนที่มีปูนปิ้นออกมานะครับ ก็ใช้เหล็กโป๊รีดเก็บออกนะครับ เวลา ลงเกียงใหญ่มันจะได้ไม่เกิด รอยนูนนะครับวิธีการดึงก็จะดึงมาแล้วก็ผมก็จะมองตามแนวรอยต่อนะครับ แล้วก็เอียงข้อมือ slope ไปตามระยะมันนะครับ แล้วก็เก็บข้างออกทั้งสองฝั่งนะครับ เน้นเลยนะครับ ย้ำเลยเก็บข้าง วิธีการเก็บข้างจะต้องเก็บออกรีดออกให้ดีนะครับ ปูนที่ล้นออกมานะครับ จากนั้นก็จะมาโป๊หัวสกรูที่เรายิงยืดแผ่นไว้นะครับ หัวสกรูก็จะโป๊2รอบนะครับรอบแรกก็โป๊เข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้า เราโป๊รอบเดียวมันก็จะไม่เต็มนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับวิธีการเทคนิคไอเดียขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ